พี่อยู่ที่นี่มากี่ปีครับ
แปดปีแล้วค่ะ
แปดปีแต่เขาเล่าว่ายังไม่ได้เป็นโรงพยาบาล
ใช่เล่าว่าอย่างเดียวแต่มันไม่ได้เป็นโรงพยาบาลนะคะมันเป็นตึกร้างเฉยๆกำลังจะสร้างเป็นโรงพยาบาล
แล้วเป็นไหม
ไม่ได้เป็นค่ะ
แล้วมันมีผีไหม
มันยังไม่สร้างไม่เสร็จ เขาบอกเจอผีแต่มีคนเจอ
แต่ว่าคิดว่ามีผีไม่มีผีครับ
ที่ว่าน่าจะไม่มีหรอกอาจจะมีใครไปทำอะไรมากกว่า
คือคิดว่าไม่ใช่โรงพยาบาลไม่ได้เกี่ยวทำแท้งไม่มีการทำแท้งเกิดขึ้น
ไม่มีไม่มีหรอกไม่มีการทำแท้งหรอกค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับ
พันก่อนเป็นโรงพยาบาลอยู่ที่ผมมาเสื้อผ้าเนี่ยเต็มไปหมดเสื้อไอ้ของคนไข้อ่ะ เขียวเต็มไปหมด ผ้าถุงผ้าถุงเสื้อเต็มไปหมดแบบข้างล่างเนี่ยเป็นกระจกแบบที่คนลื้อๆมาเนี่ยขโมยมาลักพวกสายฟงสายไฟเนี่ยขโมยมาลักเดินมาเนี่ยกระจกเต็มไปหมดเวลาเหยียบที่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ ก็มีมาหมดมีคนมาดูเรื่องเด็กเรื่องอะไรเพราะพวกตุ๊กตาพวกอะไรแต่ข้างหลังเนี่ยสองสามร้อย ชั้นล่างถ้าแบบบางทีมาเซ่นไหว้แบบว่าอย่างเรามาคลอดไว้อะไรตายอะไรเงี้ยเอาตุ๊กตามาให้มาอะไรเงี้ยบางคนเอากลับไปล้อเล่นร้องเหมือนเด็กกลับไปต้องมาขอจุดธูปมาขออาตมา ที่ผมได้ข่าวนะ บางคนก็บอก เขาพูดเราทำแท้งนะเราก็ไม่รู้นะแต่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 พูดแต่ละคนเนี่ย มันทำแท้งไม่ได้เกิดมันเจ๊งมันหลายหุ้นส่วน
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ พวกเราช่องส่องผีครับวันนี้ อี พี นี้เรามาอยู่ที่โรงพยาบาลร้างย่านบางเลนตรงแยกนพวงศ์นะครับ เขาเล่าลือกันว่าที่นี่ เป็นโรงพยาบาลที่ใช้ทำแท้งถ้าตามประวัติก็คือเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเด็กเสร็จแล้วประสบปัญหาการเงิน แล้วทำต่อไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนจากโรงพยาบาลเด็กเป็นรับทำแท้ง แล้วก็ทำแท้งเด็กจำนวนมาก ทำให้ตำรวจสืบรู้เข้าก็เลยมาจับ จับเสร็จแล้วก็ปิด ปิดแล้วก็เลยร้าง หลังจากนั้นก็มีวิญญาณเฮี้ยน มีวิญญาณเด็ก มีผู้หญิงที่ นั่งอยู่ตาม นอกชาน มีคนเห็นคนใส่ชุดโรงพยาบาลเดินอยู่ ร้างมาถ้าเกิดปีนี้รวมกันประมาณ สิบหก ปีละ วันนี้เราจะมาพิสูจน์ที่นี่ครับ เอาของพี่เจมส์ก่อน พี่เจมส์ที่พี่เจมส์มาสำรวจ คือพี่เจมส์เอามาเดินสำรวจก่อนด้วยเวลาเรามาตอนเย็นเนาะ พี่เจมส์มาคนเดียวมาอินเสิร์ตภาพมีอะไรต่างๆ พี่เจมส์เห็นอะไรแล้วรู้สึกยังไงพี่
วันนี้ผมมาถึงประมาณสัก สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นก็ทุกอย่างก็กลางวันสว่างเดินชัดปลอดภัย ผมเดินดูทุกบริเวณทั้งหมดของตึกเนี้ยนะครับ ขึ้นไปแต่ว่าขึ้นไปแค่ชั้นสาม
อืม
นะครับ ผม ดูในใจนึกในใจว่าที่เนี่ย มันน่าจะเป็นแค่อาคารร้างไม่ใช่โรงพยาบาลร้าง เนื่องจากว่าผมดูแล้วเนี่ยการก่อสร้างอ่ะยังไม่สำเร็จเรียบร้อย ไม่สามารถที่จะเปิดได้โรงพยาบาลนี้มันความรู้สึกผมว่ามันไม่น่าจะอยู่ดีแบบได้ไลเซนส์เปิดได้เขาจะต้องแบบทำเรียบร้อยก่อน ไม่ใช่ว่าทำไปชั้นล่างเสร็จแล้วค่อยเปิดชั้นล่างแล้วค่อยไปเปิดชั้นบนต่อผมไม่คิดว่าอย่างนั้น
ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะเป็นโรงพยาบาล เพราะว่าทำเปิดโรงพยาบาลรักษาคนไปด้วย แล้วก็สร้างใหม่ไปด้วย ไม่น่าจะเป็นไปได้ถูกไหมตามหลักถูกไหม
ใช่ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าจะเปิดกิจการเป็นโรงพยาบาลได้ในลักษณะตึกสภาพแบบนี้
อ่า เป็นยังไงบ้างครับน้องแหม่ม
เท่าที่หนูหาข้อมูลมานะคะ เขาบอกว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาล ที่จะเปิดเพื่อเป็นโรงพยาบาลรักษาเด็ก แต่ทีนี้เหมือนพี่บ๊วยบอกค่ะว่านายทุนเขาประสบปัญหาเรื่องการเงินก็เลยใช่ค่ะ
ข้อมูลตรงกันกับพี่
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่าที่เนี่ยมีวัยรุ่นหรือว่าคนนะคะพาผู้หญิงท้อง อายุครรภ์ประมาณเจ็ดเดือนมาข่มขืนที่นี่ แล้วก็ฆาตกรรมเสียชีวิตอยู่ที่นี่ นี่เรื่องหนึ่งนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือมีวัยรุ่นที่ว่ามาลองของแถวนี้ แล้ว แฟนเขาเป็นผู้หญิง ที่ว่าจะลองของค่ะเดินลงรถมา แล้วเห็นผู้หญิง นั่งอยู่ตรง บริเวณชั้นสองของอาคารนั่งห้อยขาอยู่เขาเลยไม่ขึ้น พอกลับไปถึงบ้าน ผู้หญิงบอกว่ามีผู้หญิงตามไปที่บ้าน ในคืนแรก คืนที่สองคือไปเข้าสิงร่างเขา แล้ววิญญาณบอกว่ากูไม่ใช่แฟนมึง กูชื่อฝน
อืมอืม
แล้วขอเครื่องเซ่นให้เขาเอามาถวาย
อืม
ค่ะ เท่าที่หาข้อมูลมามีประมาณนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่นี่มีวิญญาณไหม
มีค่ะพี่บ๊วยมีวิญญาณ
และได้พูดคุยไหมครับ
ได้คุยแล้วค่ะตอนเริ่มต้นที่เอ่อมาถึงที่นี่แล้วเลนก็เจอวิญญาณเด็กดวงหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยสอบถามว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างเด็กก็เล่าให้ฟัง แล้วก็แต่ว่าเลนเห็นวิญญาณผู้หญิงยืนห้อยขาอยู่ข้างบนนะคะคือนั่งจากระเบียงแล้วห้อยขาลงมาจริงๆแต่เขาไม่ได้ท้องอะ เหมือนเขาโดนลวงมาทำร้ายมากกว่าค่ะ
ที่นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับเด็กที่ทำแท้งเด็ก
ไม่จริงค่ะ
อืม
น้องไม่ได้บอกแบบนั้น เด็กผู้ชายคนนี้เขาบอกเรนว่าเขาเนี่ยเป็นลูกคนงานก่อสร้างที่เคยมาก่อสร้างที่นี่แล้วจมน้ำอยู่ข้างหลังข้างหลังที่เนี่ยค่ะ มันจะมีบ่อน้ำซึ่งเมื่อสักครู่นี้เรนก็บอกอาจารย์เจมส์ว่าอาจารย์เรนเด็กบอกว่ามีบ่อน้ำอยู่ข้างหลัง เขาเคยจมน้ำที่บ่อน้ำตรงนั้น แล้วซึ่งอาจารย์เจมส์ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เห็นใช่ไหมคะ
ผมไม่เห็น ผมก็เดินรอบแต่ว่าไม่เห็นบ่อพออาจารย์เรนนี่บอกว่ามีบ่อน้ำไปดูซิว่ามีจริงไหมก็เลยเดินเลาะๆไปก็ปรากฏว่ามีบ่อเล็กๆจริงเป็นบ่อน้ำเล็กๆ
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เราตั้งใจมารวมถึงที่เรา บอกผ่านทางโซเชียลแล้วก็ตั้งกองทุนช่องส่องผีในการนำเงินของเพื่อนๆที่สมทบทุนนะครับ
ค่ะ
เราได้ข่าวมาว่าเป็นโรงพยาบาลที่ทำแท้งเด็กคิดว่าน่าจะเจอดวงวิญญาณเด็กจำนวนมาก
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยซื้อของอุปกรณ์เนี่ยนมผง ของเล่นเด็กเสื้อผ้าเด็ก
ค่ะ
ขนมเยอะเลย
ค่ะ
นะครับมันก็ในการผิดวัตถุประสงค์เหมือนกันว่าเราตั้งใจมาเจอเราความตั้งใจคือคลิปนี้เราอยากมาดูโรงพยาบาลร้างทำแท้งทำแท้งแล้วจะเป็นยังไงวิญญาณเด็กจะไปตามอะไรเราตั้งใจแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วมันผิดหมดเลยมัน ผิดในมุมมองของเรานะครับ
เออพี่ จริงค่ะพี่ว่าแต่ว่า
แต่วิญญาณยังอยู่
แต่วิญญาณเนี่ยยังอยู่แล้ววิญญาณที่อยู่ที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัมภเวสีที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่แล้วเขามาอาศัยอยู่ในที่นี้แล้วสิ่งที่เราทำในวันนี้มันคือการให้ทานกับเขานะพี่บ๊วยการให้ทานอันเป็นบารมี
วันนี้เราจะได้อะไรครับเรนเท่าที่เรนพูดคุยกับวิญญาณ
ก็ข้อแรกคือความกระจ่าง ความเข้าใจอย่างถูกต้องและชัดเจนบางคนอาจจะแบบว่า เอ่อไม่จริงหรอกไม่ใช่อ่านี้นานาจิตตังอันนี้เรนบอกก่อนว่านานาจิตตังแต่จากทีมงานที่เรามาในวันนี้แล้วเราพูดถึงความเป็นจริงและความเป็นไปได้ของรูปธรรมและนามธรรมแล้ว
อืม
มันเป็นอย่างที่เราบอกมาจริงว่ามันไม่ใช่โรงพยาบาลทำแท้งซึ่งมันเป็นมันมีข้อสังเกตทางวิทยาศาสตร์ทฤษฎีทางปฏิบัติคือมันไม่ใช่เลยอะ
อืม ข้างหลังเป็นลิฟต์ ร้าง
ค่ะ
ไม่มีการใช้งานเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เวลาสมมติโรงพยาบาลร้างมาสิบหกปีมันขอบปูนต่างๆมันยังดูใหม่หมดเลยบล็อกต่างๆไม่มีอะไรไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยกระเบื้องบางอันยังมีเส้นๆที่เราเห็นเวลาปูกระเบื้องก็จะมีเส้นๆขีดเพื่อให้เพื่อให้ปูนมันทำเตรียมปูนไว้ปูกระเบื้องก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นโรงพยาบาล
ถูกต้องค่ะ
ถูกใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งมันค้านกับคำบอกเล่าของคุณลุงสมนึกที่เฝ้าที่นี่นะ
ค่ะคือเรนไม่รู้ว่ายังไงนะคะแต่เรนถามวิญญาณแล้วก็คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่
อือฮะ
แล้วก็คุยกับคุณยายท่านหนึ่งคุณยายท่านนี้เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่ที่นี่
เป็นวิญญาณ
เขาเป็นวิญญาณค่ะเขาเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเขาแค้นอะ ที่ฉันอะมาเป็นคนถางหญ้าที่นี่นะที่นาฉันสุดลูกหูลูกตาเลยอะแล้วฉันอะโดนโกงโดนลูกหลานมันโกงฉันเนี่ยกั้นเชือกกั้นเชือกกล้วยเพื่อตรงนี้มันเป็นที่ของฉัน แล้วฉันไม่รู้หนังสือฉันไม่ได้เรียนหนังสือลูกหลานมันโกงฉันเอาที่ดินไปขายหมดเลยแล้วเขาก็พูดว่าฉันก็เลยสาปแช่งว่าใครมันอยู่ที่นี่เพราะมันแบบแต่เขาพูดคำหยาบกว่านั้นค่ะ
พูดเลยครับ
แบบกูสาปแช่งใครอยู่ที่นี่ขอให้ไม่มีคำว่าเจริญชิบหายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดแบบนั้นพอเสร็จปุ๊บที่ตรงเนี้ยมันก็เปลี่ยนมือไปหลายๆคนแล้วไงคะแล้วอย่างคือเรนสิ่งที่ได้คุยกับวิญญาณน้องเด็กคนนั้นอ่ะเขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนเจ้าของมาหลายคนแล้วแล้วเขาก็เล่าเรนฟังว่าเปลี่ยนผู้รับเหมามาหลายคนแล้วเพราะตอนทำเหมือนแบบทะเลาะกันแล้วก็เจ๊งแล้วก็เปลี่ยนผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็หนีไปผู้รับเหมาก็ไปตายก็เลยเปลี่ยนคนใหม่เปลี่ยนคนใหม่งานก็เลยไม่เสร็จเขาพูดกับเรนแบบนี้ค่ะแล้วที่นี่ก็ทิ้งร้างมาเขาเล่าให้หนูฟังแบบนี้นะอันนี้นานาจิตตังนะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยอันนี้เป็นส่วนที่เรนรับรู้รับทราบมาค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยมาย่านบางเลน วันเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้เจริญอะไรนักหมายความว่าก็เจริญแต่ว่ามันไม่ได้เป็นที่ที่แบบผู้คนขวักไขว่เต็มไปหมดจะมีเฉพาะจุด
อืม
intersection สำคัญเนี่ยที่จะมีร้านมีร้านสะดวกซื้อริมถนนแต่ถ้าย้อนกลับไป
อืม
ยี่สิบ ปีที่แล้วหรือ สิบห้า ปีที่แล้วนะจุดจุดเนี้ยซึ่งวันเนี้ยยังเปลี่ยว
ใช่ค่ะ
ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยใครจะมาทำแท้งที่นี่
จริงค่ะ
แต่ที่เขาบอกว่ามีเสียงเด็กเล็กนี่คือมีเด็กเล็กๆจริงๆใช่ไหมคะ
มีเด็กเล็กๆจริงๆค่ะเพราะว่าน้องคนนี้คือน้องก็ไม่ได้บอกเรนว่าอายุเท่าไหร่แต่ความสูงของน้องเนี่ยไม่เกินเก้าขวบแน่นอนไม่เกินเลยแน่นอนซึ่งน้องก็ปรากฏตัวตอนที่น้องไปรับเครื่องตรงนั้นวิญญาณที่นี่ที่เขาต้องการจะสื่อสารคือแบบว่าเขาบอกว่าที่นี่ไม่ได้มีอะไรอย่างที่ทุกคนมาหรอกไม่ต้องมาท้าไม่ต้องมาลอง
อืม
พวกเขาอยากอยู่แบบที่สงบเขาสิ่งที่เขาต้องการคือเขาไม่ต้องการทำร้ายใครเขาแค่ต้องการบุญกุศลเขาต้องการอยากออกจากที่นี่แล้ววิญญาณที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ตรงนี้เห็นไหมคะแล้วก็ที่อยู่ตรงพื้นๆนะคะอันนั้นเป็นวิญญาณที่รถอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าแล้วรถชนสิบล้อทับแล้วเขาก็เหมือนแบบคานมาค่ะคานเข้ามาจุดตรงนี้ค่ะเขาอยู่ตรงนี้ค่ะเขาคานเข้ามาเพราะเขาเดินไม่ได้อาจารย์คือเขาโดนรถทับโดนมอเตอร์ไซค์ทับถ้าถ้าเรา
อืมอืม เรนพูดปุ๊บมาเลยแล้วก็พอจะถ่ายหายเลยอ่ะ
คือเขาไม่ค่อยมีพลังเขามาขอบคุณเราที่เรายกบุญให้เขาเมื่อกี้เหมือนพลังที่เราให้ไว้มันเหมือนเป็นแบตเตอรี่แค่ก้อนเล็กๆไม่ได้เยอะอะไรมากสิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการบุญใหญ่และต้องการบุญจากผู้ชมทุกท่านด้วย
อ๋อ
นะคะดังนั้นใครที่ได้เห็นคลิปนี้อยากให้ทุกท่านอธิษฐานจิตถึงณสถานที่นี้แล้วก็ยกบุญกุศลให้ดวงวิญญาณที่ล่วงลับชีวิตไปแล้วที่ตกทุกข์ได้ยากที่ติดค้างอยู่ในที่ตรงนี้เขาก็จะได้ปรับภพภูมิไปไวๆอะค่ะ
แสดงว่าท้ายคลิปไม่ได้บริจาคมาไม่มีปัญหานะครับยกบุญกุศลได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันค่ะ
ได้บุญเช่นเดียวกัน
ได้เหมือนกันค่ะตามหลักของพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเราถือว่าเราทำบุญยกบุญกุศลให้กับวิญญาณอันนี้เป็นวิญญาณที่เป็นผู้หญิงคนนั้นนะคะที่เรนเล่าให้ฟังว่าที่เขา
อ๋อ
ที่นั่ง
ชอบนั่งห้อยขานั่นแหละค่ะ
คนนี้เลย
คนนี้เลยค่ะ
ทันปะ
ทันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับไหนๆมาแล้วเราลุยกันดีกว่า
ค่ะ
มีจานเลนมี Ghost Detector รออยู่ไปเราไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น คิดว่าจะได้เจอไหมแบบอยากสัมผัสแบบเห็นเลยอ่ะมีไหม
ถ้าสัมผัสได้เห็นเลยเลนว่านะ
อยาก
คือต้องมีบุญสัมพันธ์กับบุคคลดวงนั้นมากกว่าด้วย เพราะว่าจริงๆแล้ววิญญาณเขาอยากให้เราเห็นเขาเขาอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย เขาอยู่ตรงนี้เลยพี่บวย
อืมอืมอืม
เขาไม่ได้ไปไหนเลยนะ แต่แค่ว่าบางทีเหมือนด้วยพลังของเขา แล้วบุญของเขามันอ่อนแรงมาก พี่บวยนึกถึงคนที่ไม่ได้กินข้าวมาเป็นสิบสิบปีนะ
อืม อืม
คือแบบ หิวโหยอะค่ะ
อืมอืม
ใช้คำว่าหิวโหยเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เรามาแล้วเราลุยกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ไป
อะไร
แค่เริ่มต้นสำรวจนะครับเลนี่คืออะไรครับ
เขาเป็นผู้ชายค่ะ เขากำลังเต้นท่าสายย่อให้ดู
อ๋อไม่น่าคำ
จริงปะเนี่ย เออดูท่า จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้โหท่าโอ้โหโอ้โห
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูเต้นให้ดู
เขาเป็นใครยังไงครับ
ไหนไหน
นี่พี่บัวเขาเต้นท่าอย่างนี้
อาจารย์
อย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเลน
จริงๆพี่บัว
อาจารย์อาจารย์อยู่นี่
เขาเต้นท่านั้นให้ดู
ของอาจารย์อยู่นี่
ทำไมอ่ะเขาเป็นใครอะไรยังไงอ่ะ
ก็เขาใส่ฮาไงอาจารย์
ก็มีผีแบบนี้
ผีสายฮา
มีก็เขาไม่ได้
วิญญาณสายนี้ก็มี
ก็เขากินขนมอิ่มใจอิ่มอกท้องป่องแล้ว
โอ้นี่ยืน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 เฉยๆแล้วอย่างนี้อย่างนี้ทำท่าอะไรครับนี่ก็ยืน
อะไรไงเออ
อ๋อ
เฉยๆแล้ว
เขา
อันนี้ท่าโกรธแล้วไม่ด่อเหรอไม่เท่เหรอ
เขามาจากไหนอะคะ
อ๋อโกรธเราเราไม่ชมเขา
อืม
เขามาจากไหนอะคะ
ก็เขามาจากที่เขาไปกินเครื่องเส้นมาเมื่อกี้ไง
ชื่ออะไรครับตัวนี้
อ๋อเขาชื่อ
อายุเยอะไหม
อายุไม่เยอะค่ะอันนี้ประมาณยี่สิบกว่า
อ๋อ
เป็นอะไรเสียชีวิตคะนี่
ๆเขาพูดกับเรนเองนะว่าเขาอะเสียชีวิตที่นี่
เสียชีวิตที่นี่
แล้วเขาก็ตายแบบตายโหงอะ
อ้าว
ตกตึกว่าเขาบอกมีตกตึกนะ
ก็เขาพูดว่าเขาตกอะแต่หนูก็เลยไม่รู้ว่าอ้าวตกยังไงแต่เขาเป็นคนงานก่อสร้างที่นี่นะ
อืม
อ่าฮะประมาณนั้น
อ่ะเจ๊เจ๊กลับมานี่ ไม่ไม่โอเคแล้วคือ เขาบอกเขาเป็นคนงานก่อสร้างที่นี่
อันนี้อันนี้คือเขานักเลงนะคือเขาเอาความจริงนะว่าจริงๆเขาอยู่ที่นี่จริงๆเขาท้าเลยนะว่าเขาอยู่ที่นี่จริงๆเขาสูงอ่ะเขาสูงเหมือนแบบสูงเท่าเท่าพี่กิตเนี่ยแหละค่ะ
อาจารย์ถามเขาหน่อยว่า ตึกเนี้ยเขาบอกไหมว่าเขาจะสร้างมาทำอะไร
เขาพูดกับเรนว่าตอนแรกเนี่ยเขายังทะเลาะกันอยู่เลยว่าจะสร้างเป็นโรงพยาบาลแล้วต่อมาเขาจะสร้างเป็นโรงเรียนแล้วเขาก็จะสร้างเป็นที่พักเขาพูดกับเรนแบบเนี้ย
อ๋อ
หมายถึงว่า
เขาจะ
ก็คือแบบตอนแรกจะสร้างเป็นโรงพยาบาล
ใช่ค่ะแล้วก็จะสร้างเป็นโรงเรียนแล้วก็จะสร้างเป็นที่พักเขาพูดอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนผู้รับเหมาห้าคนอะ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เขาว่าอะไรนะเหมือนแบบเจ้านายเขาพูดอะไรนะเหมือนเท่าแก่เยอะเท่าแก่เยอะเลยใครก็เป็นเท่าแก่ไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
หุ้นส่วนเยอะก็เลยไม่ลงตัวว่ามันจะทำเป็นอะไรดีเพราะตรงเนี้ยดูนะเหมือนอะไรรู้ไหมตรงเนี้ยเหมือนพวกโรงเรียนร้านอาหารประกอบการอะไรตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออจะว่าไปก็เหมือนโรงอาหารขายของขายอาหารให้เด็กเหมือนกัน
ใช่เขาเขาไม่ได้เขาจะทำเป็นโรงเรียนนะเว้ย
ไปเดินดูดีกว่าเดินดูกันดีกว่าท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วยว่า
ตรงเนี้ยค่ะ
อย่างน้อยเราจะดูว่าคือเวลาเรา
มัน
อาจารย์เหมือนเขาจะเป็นแนวโรงเรียนแบบโรงเรียนสมัยใหม่ที่จะมีลิฟต์ซึ่งในสิบหกปีที่แล้วเหมือนจะมีลิฟต์อะไรอย่างงี้ไงแล้วก็แบบว่าเป็นโรงเรียนอะเป็นห้องเด็กอนุบาลเด็กนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
รับรู้เรื่องราว ด้านขวามือของเราเรานึกถึงว่าเป็นโรงอาหารเรานึกถึงโรงอาหาร แล้วก็สิ่งที่วันนี้ คลิปนี้จะได้คุณผู้ชมจะได้คือว่าเป็นเรื่องของสิ่งที่เราเห็นคือ ตำนานมีเรื่องราวมีแต่เรามาดูจริงๆอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะ จะไปโรงพยาบาลได้ยังไงในเมื่อลิฟต์ยังไม่เสร็จเลยอะอย่างแรก เนี่ยลิฟต์ยังไม่เสร็จเลย
นี่ พี่บ๊วยนี่ปูนยังไม่ได้ฉาบเลยเนี่ยค่ะ
ใช่เนี่ยปูนยังไม่ฉาบอย่างเงี้ยลิฟต์ไม่เสร็จจะไปโรงพยาบาลได้ไงอะ
เป็นไปไม่ได้ แล้วนี่ดูดิคะทาง
ผนังผนังก็ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ
ทำกระเบื้อง นี่ท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมมาดูตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยห้องเนี้ยมันจะให้อะไรที่แบบเข้าใจเลยว่า นี่คือชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
แป๊บนึง กล้องกลัวแมงสาบ
แต่ว่าพื้นเนี่ยเขาเตรียมที่จะปูกระเบื้องยังไม่ทันได้ปูเนี่ยขูดขูดขีดขีดเนี่ยเตรียมจะปูกระเบื้อง
เนี่ยไม่มีทางทำได้ ต่อให้ลอกเก่งมันไม่ใช่แบบนี้ถูกไหม
แล้วเนี่ย
เสานี่คืออะไร
ไฟค่ะที่ใส่ไฟ
แต่ยังไม่ได้เนี่ยเป็นเหล็กค้างไว้ยังไม่เนี่ยตียังตีขอบแดงอย่างนี้อยู่เลยอ่ะ
ยังไม่ทำ ถ้ามันมันสันนิษฐานได้ใส่ขอไฟกับใส่ฝ้าพี่บวย
เออใช่วัดฝ้าเนี่ยนี่คือ
เขายังไม่ตีฝ้า
ยึดยึดยึดเป็นฝ้ากันความร้อน
ใช่ต้องยึดเป็นฝ้าอันเนี้ย
เหมือนเราเดินดู เหมือนเราดูไซต์งานก่อสร้างอ่ะ
อืม
แล้วเรนจะบอกว่าถ้าสมมุตินะอันนี้พูดถึงความเป็นจริงของตัวเรนเองอะของตัวเอง เรนคิดว่าถ้ามันเป็นฝ้านะพี่บวยคิดถึงไฟที่ลงมาแล้วคนจะเตี้ยแค่ไหนอะพี่บวย ถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่มันดูรุงรังแบบนี้มันจะต้องกว้างขวางมันจะต้องเข็นเปเข็นอะไรไปได้ง่ายเอาตรงๆดูบันไดดิบันไดเดินขึ้นเดินลงกันยังลำบาก
อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันไป
มันเหมือนเนาะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้แน่ๆคือว่า
มันเหมือนห้องโรงเรียนเด็กอนุบาล
คือใครเขาบอก
อืม
อย่าเพิ่งไปกลัวไว้ก่อน
มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัว
เออ
ดูดูบันไดนะครับบอกโรงพยาบาลแต่บันไดเนี่ยยืนสองคนน่ะผมกับพี่บ๊วยยืนพี่บ๊วยมายืนว่ามันเล็กแค่ไหนให้ท่านผู้ชมเห็น แค่นี้ครับบันไดอันนี้ใหญ่แล้วนะถ้าไปเจอตรงข้างหลังเนี่ย สองคนเดินสวนกันไม่ได้
อืม
แล้วบอกว่านี่คือทำมาเป็นโรงพยาบาล
ขอบนี้ก็ยังไม่เสร็จ
อันนี้คือบอกได้เลยว่ายังไม่เสร็จมันเหมือนโรงเรียนอนุบาลมากกว่า
อืม ไปไป เฮ้ยเป็นไม่ได้เพราะว่ามันไซส์เล็ก
ใช่ใช่โรงเรียนอนุบาลพี่บวยจริงๆเลยแต่โรงเรียนอนุบาลที่เป็นเอกชนไงที่จะให้ลูกลูกคนรวยแถวนี้เข้ามาเรียนเพราะมีลิฟต์ไง
อ่าโอเคไฟหลบหน่อยครับไฟใครขึ้นบนหน่อยครับ ไฟ
เขาเขาพูดว่าขอบคุณนะ เขาชอบกินไอ้นมโอนนมอะไรนมไมโลอะค่ะ